ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นานี้เฮาเดินทางมาถึงนะครับพี่น้อง วัดบ้านโนนคอครับพี่น้อง อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ทีมงานเฮาเดินทางมาถึงครบแล้วครับพี่น้อง ทีมรถบัสครับพี่น้องก็ทีมเวทีครับพี่น้องกำลังเดินทางเข้ามาครับพี่น้อง ฮะ พักอยู่หันบ่มีเด้ เดี๋ยว มีปลั๊กพ่วงอยู่พ่อ มีอยู่แต่อยู่สูงเป็นสายพ่วง พ่วงได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้เลยครับว่าจะติดบ่เพราะมันมีปลั๊กอยู่ข้างเทิงครับพี่น้อง พอได้เปิดพัดลมให้เพิ่นนอนชาร์จแบตจังซี่นะครับพี่น้อง แต่บ่มั่นใจว่า ไฟจะมาบ่ถ้าบ่มาเราก็ต้องไปดึงจากอาคารมาครับพี่น้อง ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ตั้งเวทีครับน่าจะหันหน้าเข้าโบสถ์นะครับพี่น้อง น่าจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ต้องรอชม ยังนี่ ป้าโม่มาแต่ไส กินแน่ อืม ย่างก่อนครับหวานก่อนหวานครับ กำลังมาสีน้ำครับพี่น้องไงแห้ง นี่ หลายครับลงทานพี่น้องไปพาไปเบิ้งเอ้ย แดงคือขนมหลายเลย
ขายลงทานเลย
<laughs>
เขาหมายความกันอย่างนี้
มา
เปิดสองคน
เต็มเลยทั้งรถ
นั่งกิน
จะเต็ม
อิ่มไปเดี๋ยวนี้อิ่มไป
เออ
ทั้งรถ
อีมึงได้กำลังมาหอด
ไปแม่
เออไปแม่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บก๋วยเตี๋ยวเสือสีม่วงๆโคตรแซ่บ
ลูกชิ้น แตงโม ผัดลาด
ตรงเลย
อันผัดไทย
ผัดไทยเพิ่นขาแดนเซอร์เฮาเพิ่นเขาก็เฮ็ดอะไรได้
แม่ก๋วยเตี๋ยว
ไปเลย
จับจ่ายได้เลยเต็มที่
กำลัง กำลังหิวข้าว
เพิ่นบ่ได้แพงกินเลย
ไปไป
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยแซ่บกว่าหมู่
ไปไป
มาเบิ่งก่อนแล้วว่ากินหยัง
ทั้งรถอีกหลายก็นี่
<laughs> เออ
กินไป
ไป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 
โอ้ยเจ้าคือเปิดเพลงใส่ข่อยคักแท้ <laughs> อย่าจังอย่าฝ่าไปท่านพี่น้อง จากข่าวก่อนให้จบคลิปนี้ก่อนครับจังข่อยย่างไปครับพี่น้อง ตามทางพอมากระทายก ทางทีมงานเพิ่น พ่อมีปลั๊กไฟพ่อได้เสียบไปรถบัสบ่พ่อ
เสียบไปรถบัส
ครับ
เออต้องต้องต้องถามเอ่อ เอาเงาไปเลยนะ
กะสายมีอยู่ครับแต่ว่าอยากได้แค่ปลั๊กหมอลำครับแม่นครับ เพราะว่า
อยู่ที่หักบ่มีปลั๊กอะ
แม่นครับแค่หาปลั๊กเสียบเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นนอนบนรถ <laughs> เนี่ยพ่อมาเสียบนี่ได้บ่ แม่นครับให้มาเสียบนี่ได้บ่ผมจะลากสายมา แม่นครับ อ๋อ ครับผมขอบคุณครับพ่อ ผมมีอยู่ครับแต่ว่าหาแค่ตัวเนี่ยคือนั่นนะ ผมมีอยู่ครับสายมีแค่แค่ถามว่าเสียบนี่ได้บ่ อ๋อครับผมขอบคุณครับ ครับผมว่างพื้นเอาครับแม่นครับ จะเจอแล้วครับพี่น้องก็ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องก็สอบถามเพิ่นก่อนครับพี่น้องเพิ่นให้ใส่บ่ให้ใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะลากสายมา แล้วก็ค่อยไปหาอยู่หากินครับพี่น้องให้ ทีมงานเฮาได้นอนพักผ่อนก่อนครับพี่น้อง ป้าพ่อกินข้าว กินข้าว บักลายหนึ่ง นี่ครับก็เริ่มทยอยมาครับพี่น้องใกล้จะครบแล้วครับพี่น้องก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบครับพี่น้อง ทีมเวทีก็มาทีมลำโพงก็มาแล้วครับพี่น้องสักพักหนึ่งก็จะทำการตั้งเวทีเพิ่นก็ฉีดน้ำใส่หลายแต่ละพี่น้อง <laughs> มันก็เฮ็ดงานยากเลยครับพี่น้อง ก็มื้อนี้มาฮอดก็ ค่อนข้างจะบ่ายบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆครับพี่น้องกว่าจะได้ตั้งก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับพี่น้อง เพราะว่าเราเดินทางค่อนข้างไกลครับสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบกิโลครับพี่น้อง เปิดก๋วยเตี๋ยว <laughs> ผู้ใดย่างย่างไปโรงทานนี่ก็ต้องขาดบ่ได้ก็คือแตงโมครับเพราะว่าสังเกตเบิ่งว่าถือกลับมาทุกคน <laughs>
มันหวานเย็น
แม่นครับหวานๆเย็นๆกินแล้ว รู้สึกมีแรง บู๊ย <laughs> แม่นครับ ก็คาดว่าอีกบ่นานครับพี่น้องสักพักหนึ่งก็ทีมงานก็น่าจะมาครบครับพี่น้อง มาครบเบิดครับพี่น้อง อ่าก็ มาฮอดสดๆร้อนๆแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องบ่ทันได้ดับฮอดเครื่องรถครับพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตไปดับเครื่องรถสักครู่ครับพี่น้อง ก่อนจะ นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ ก็ดับเครื่องรถมากก็สิจบคลิปพอดีครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ